สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ทางบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดของเรานะครับ จะมาแนะนำเครื่องพ่นที่ชื่อว่า Super Fog นะครับ คือตัวนี้นี่เองนะฮะ ก็ เครื่องนี้นะครับ เราก็สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยรวมถึงทั่วเอเชียนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับก็เป็นตัวที่ทางท้องถิ่นใช้เยอะมากที่สุดนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่พ่นได้สารพัดประโยชน์เลยนะฮะพ่นกำจัดแมลงกำจัดเชื้อโรคพ่นกำจัดอะไรได้ทุกสารพัดอย่างเลยนะฮะแล้วก็ สามารถพ่นทางด้านเกษตรก็ได้ครับพ่นทางด้านฆ่าเชื้อโรคก็ได้ครับพ่นหมอกควันพ่นน้ำพ่นได้สารพัดเลยฮะตัวนี้ก็ผ่านมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ครับก็เป็นตัวที่ ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มมากคุ้มค่ามากเลยนะครับ ที่ทางเทศบาลจะควรจะมีไว้ทุกเขตนะครับ แล้วก็ควรจะมีไว้อย่างต่ำ1-2 เครื่องนะครับ ต่อ1เขตนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเกิดปัญหา ยุงระบาดเนี่ย จะได้สามารถพ่นงานได้ทันครับ เพราะว่าปัญหายุงเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่ รวมถึงแมงวันแมงสาบช่วงนี้แมงสาบก็ชุกชุมนะครับ เพราะว่าฝนตกเสร็จปุ๊บแมงสาบก็จะขึ้นมาจากท่อฮะมาตามบ้านเรือน ก็สร้างความเดือดร้อนต่อประชาชนนะครับตัวนี้เครื่องตัวนี้ก็สามารถ ควบคุมแล้วก็ป้องกันกำจัดแมลงได้ทุกชนิดเลยฮะครับผมก็ Super Fog และ Speed Fog นะครับก็นำเข้าโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับก็อย่าลืมนะครับต้องซื้อกับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ครับ อย่าลืมนะครับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดเท่านั้นนะครับขอบคุณครับ